สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ New Car Info วันนี้เราจะพาทุกคนมารู้จักกับ Volkswagen Kombi 2026 รถตู้สุดคลาสสิกที่กลับมาพร้อมดีไซน์ใหม่และเทคโนโลยีทันสมัย ใครที่ชื่นชอบความคลาสสิกแต่ยังอยากได้ความสะดวกสบายและฟังก์ชันที่ครบครัน รถคันนี้น่าจะตอบโจทย์คุณได้อย่างลงตัว Volkswagen Kombi 2026 ถูกออกแบบให้ยังคงเอกลักษณ์ของ Kombi รุ่นดั้งเดิมเอาไว้แต่เพิ่มความทันสมัยในทุกมิติตัวรถภายนอกมีเส้นสายที่เรียบง่ายแต่แฝงความโค้งมนช่วยให้ดูนุ่มนวลและสบายตา ไฟหน้าแบบเลดใหม่ให้ความสว่างชัดเจนและประหยัดพลังงาน กระจังหน้าดีไซน์ใหม่พร้อมโลโก้ VW ขนาดใหญ่ทำให้รถดูโมเดิร์นมากขึ้น ส่วนตัวถังมีหลายสีให้เลือกตามสไตล์ของผู้ใช้ ไม่ว่าจะเป็นสีสดใสหรือโทนเรียบหรู เมื่อเปิดประตูเข้าไปภายในคุณจะพบกับห้องโดยสารกว้างขวาง นั่งสบายทั้งผู้ขับขี่และผู้โดยสาร เบาะนั่งปรับได้หลายรูปแบบรวมถึงสามารถพับเก็บเพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บของได้ แผงหน้าปัดได้รับการปรับโฉมใหม่ ใช้งานง่ายและเชื่อมต่อกับระบบ Infotainment ได้อย่างครบครัน หน้าจอทัชสกรีนขนาดใหญ่รองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบนำทางในตัวช่วยให้การเดินทางสะดวกและปลอดภัยมากขึ้น ระบบขับเคลื่อนของ Volkswagen Kombi 2026 มาพร้อมเครื่องยนต์ไฟฟ้าเต็มรูปแบบทำให้รถขับเคลื่อนได้อย่างเงียบและประหยัดพลังงาน โดยสามารถเลือกแบตเตอรี่ขนาดต่างๆ ตามความต้องการระยะทางขับขี่ต่อการชาร์จหนึ่งครั้ง ช่วงล่างถูกออกแบบใหม่เพื่อให้การขับขี่นุ่มนวลและเกาะถนนดีขึ้น ระบบเบรก ABS และระบบควบคุมเสถียรภาพ ESP ถูกติดตั้งมาเพื่อเพิ่มความปลอดภัยขณะขับขี่ ในส่วนขององค์การบรรทุกสัมภาระ Volkswagen Kombi 2026 มีพื้นที่เก็บของที่กว้างขวางสามารถจุของได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นสัมภาระประจำวันหรืออุปกรณ์ท่องเที่ยว ห้องเก็บของด้านหลังสามารถเปิดกว้างได้สะดวก และยังสามารถปรับให้เหมาะกับการเดินทางไกลหรือใช้เป็นรถครอบครัว สำหรับเทคโนโลยีช่วยขับขี่ Volkswagen Kombi 2026 ติดตั้งระบบช่วยเตือนมุมอับสายตา ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน และระบบช่วยจอดอัตโนมัติเพื่อให้ผู้ขับขี่มั่นใจและสะดวกสบายมากขึ้นในทุกสถานการณ์ ทั้งในเมืองหรือบนถนนไฮเวย์ การออกแบบภายใน Kombi 2026 ยังให้ความสำคัญกับความสะดวกสบายของผู้โดยสารทุกคน มีช่อง USB และที่ชาร์จแบบไร้สายสำหรับอุปกรณ์ต่างๆ ระบบปรับอากาศอัตโนมัติสามารถปรับอุณหภูมิให้เหมาะสมกับทุกที่นั่ง ทำให้การเดินทางยาวนานไม่รู้สึกอึดอัด นอกจากนี้ Volkswagen Kombi 2026 ยังมาพร้อมระบบความปลอดภัยขั้นสูง เช่นถุงลมนิรภัยรอบคันระบบเตือนการชนด้านหน้าและหลัง และระบบตรวจจับคนเดินถนนช่วยลดความเสี่ยงจากอุบัติเหตุและเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ ในด้านการออกแบบอเนกประสงค์ Kombi 2026 มีฟังก์ชันพับเบาะแบบหลายรูปแบบ สามารถปรับให้เหมาะกับการขนของหรือการใช้งานเป็นรถท่องเที่ยว มีหลังคาแบบพาโนรามิกให้ผู้โดยสารสามารถชมวิวด้านนอกได้เต็มที่ เหมาะสำหรับการเดินทางทั้งในเมืองและทริปท่องเที่ยวไกลๆ สำหรับเรื่องราคานั้น Volkswagen Kombi 2026 ถูกตั้งไว้ให้เข้าถึงกลุ่มผู้ใช้งานหลายระดับ แม้ว่าจะเป็นรถไฟฟ้าราคาอาจสูงกว่า Kombi รุ่นคลาสสิกแต่สิ่งที่ได้รับกลับมาคือความสะดวกสบาย ความปลอดภัยและเทคโนโลยีทันสมัยที่ครบครัน สรุปแล้ว Volkswagen Kombi 2026 เป็นการผสมผสานระหว่างความคลาสสิกและเทคโนโลยีสมัยใหม่ได้อย่างลงตัว เหมาะกับทั้งครอบครัวที่ต้องการรถกว้างขวาง คนที่รักการท่องเที่ยว หรือแม้กระทั่งผู้ที่อยากได้รถที่มีเอกลักษณ์และใช้งานได้หลากหลาย ทั้งในเมืองและนอกเมือง สำหรับใครที่กำลังมองหารถไฟฟ้ารูปแบบตู้ที่ใช้งานง่าย สะดวกสบายปลอดภัยและยังคงเอกลักษณ์ความคลาสสิก Volkswagen Kombi 2026 ถือเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจอย่างยิ่ง ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมคลิปนี้ หากคุณชอบวิดีโอของเราอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง New Car Info เพื่อไม่พลาดข่าวสารและรีวิวรถรุ่นใหม่ๆในอนาคตแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ